สวัสดีครับ ที่นี่ ร้อยแปด fishing dot com นะครับ วันนี้ผมก็เอาเบ็ดตกปลามาด้วยหลังจากเมื่อวานนี้ไม่ได้ออกมาตก เตรียมอุปกรณ์เนื้อแหละแต่เป็น วันพระ วันพระใหญ่วันที่เขาไปทำบุญกฐินเลยก็เลยไม่ได้ออกมาตก เนี่ย ก็เป็นอุปกรณ์ชุดเดิมเวลาผมออกมาตกปลาหมายธรรมชาติแบบนี้เป็นริมคลอง เป็นลำรางสาธารณะเป็นริมคลองนะครับ ก็จะเอาของมาประมาณนี้ อันนี้เดิมมาเป็นกระเป๋าของอุปกรณ์ กล้องถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรมั่ง แกะให้ดู มันไปได้ทั้งทะเลไปได้ทั้ง น้ำจืด ทั้งเซาทั้งเฟสนะครับ ไปได้หมดเลย ก็จะมีพวกเนี้ย อุปกรณ์ประมาณนี้ อันนี้กรรไกรกรรไกรของเพนนะครับ มันจะคมแล้วก็ ไม่มีปัญหาพวกสนิม ถึงเวลามันจะเลอะเวลาไปใช้งานมันก็เช็ดแป๊บเดียวก็ออก นะครับ เป็นของเพน อุปกรณ์อื่นก็เล็กๆน้อยๆเป็น stopper line stopper แล้วก็ จะให้ดูกล่องเหยื่อ อันนี้เป็นถุงมือฮะ ใส่ดูดีไหมใส่ดูไหนก็ได้ เพื่อความ เท่และความสวยงามนะครับ <laughs> ปกติก็ไม่ได้ใส่หรอก อันนี้เป็น กล่องเหยื่อ ซึ่งเหยื่อที่ผมพกไป ก็พกไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกอันนี้เป็น โยธกาอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ ใครใช้น้ำหนักขนาดไหนก็ต้องดูตามภูมิประเทศหรือหมายที่เราไปตก ทางฝั่งนี้ ก็จะเป็น อันนี้เป็นเหยื่อของลาพาร่าครับ ไอตัวนี้หายากละเป็นไม้ ก็ใส่มาประมาณนี้และที่เป็นเซตมาจากของโซกายี่หลังก็มีนะครับ เป็นเซตมาเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นเหยื่อปลอม แต่ก่อนเราจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์ของพวกโซกายี่หลางนะครับ เขาก็จะมาเป็นเซตอย่างนี้เลย ก็จัดเป็นชุดมาชุดนี้กล่องหนึ่งมันจะมีห้าตัวแบบนี้ ถ้าหมายเป็นกลองแบบนี้ ตีลงไปเปอร์เซ็นต์ที่จะติด สวะข้างล่างอ่ะสูง อุปกรณ์เยอะนะในเนี่ยนะ ส่วนอันนี้เป็นตัวสำหรับ ปลดขอเบ็ดออกจากปากปลาแกะให้ดู นี่ครับเป็นแบบนี้ ให้ดูคร่าวๆนะฮะ มันมีหลายอันมีหลายอัน อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ ตรงท้ายมันจะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กมันช่วยอะไรได้บ้างเหรอเดี๋ยวนะ ช่วยได้ช่วยได้ นี่ เห็นไหมฮะมันดูดตัวเบ็ดได้ด้วย โอเค เห็นกระเป๋าแค่นี้ครับ มันก็มีอุปกรณ์อยู่ครบเลยแหละครบวงจรนะครับ อันนี้เป็น gripper กับมีดนะฮะ จะกินเลยก็ แลกกินได้เลย นี่เป็นถุงมืออีกข้างหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ทุ่น เดี๋ยวค่อยๆเลาะ gripper ในกระเป๋านี้มีมาสองชุดก็มีเป็นแบบนี้ด้วย แล้วนอกนั้นก็เป็นพวกเหยื่อปลอมเยอะเลยล่ะเดี๋ยวผมจัดกระเป๋าแป๊บหนึ่งแล้วก็มีพวกสายต่างๆ แล้วก็ อะไรประมาณนั้น ไม่ได้ออกมานานครับ ปกติก็ตกอยู่แถวบ้านนะฮะ อันนี้ ก็จะเป็นกล่องสารพัดประโยชน์อีกกล่องหนึ่ง เราบรรดานักตกปลาเราส่วนใหญ่มันจะมี กล่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะ นะครับ เจ้าสองตัวนี้ให้ดู นะ มันจะเป็นอุปกรณ์ช่วยผูกเบ็ดนะหลายหลายคนนะนะหลายคนเขาบอกไม่ชอบหรอกอยากผูกเองให้สิ มันก็แล้วแต่คนอ่ะบางครั้ง ไอ้เรื่องผูก เรียนรู้การผูกมันไม่ยากหรอก แต่การใช้เครื่องทุ่นแรงผมว่า ดูดูไปมันจะยากกว่านะ ไม่รู้แน่แล้วแต่แล้วแต่ ถนัดยังไงก็ ทำแบบนั้นนะครับเอาให้มันตกได้ก็แล้วกัน อย่างหมายเนี้ยช่วงเนี้ย หลังจากที่ก็ปล่อยน้ำ เข้ามามันก็ มีปลามาอยู่เยอะๆจริงๆแล้วถ้าจะตกตรงเนี้ย ผมอยากจะตก เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ะจริงๆทำช่องตกปลาแต่ไม่มีความชำนาญเรื่องตกปลานะคือแต่ก่อน เพื่อนไปตกแล้วเป็นเพื่อนสนิทไง อยากไปนั่งเล่นกับเพื่อนก็เลย ไปนั่งตกปลา แต่เพื่อนจะจริงจังมากๆเลย เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวจะไปตก ทุ่นตรงนี้น่าจะมีปลามากินง่ายกว่าเพราะว่าไอปลาแถวนี้มันชอบกินขนมปังโดยเฉพาะฟาร์มเฮาส์ นะครับ